แก้อาการไฟเหลืองโชว์ตลอด ปึ๊บ เปิดไฟติดนะครับผม ไฟติดแล้ว ไฟติดแต่ว่าไฟตรงนี้โชว์อุณหภูมิเนี่ยสีเหลืองตรงนี้ไม่หายไปนะครับผม ไม่หายไปนะมาวัด ไฟที่ออกหน้าตู้นะครับหรือว่า OCV นั่นแหละ ตั้งโวลต์ DC นะ DC โวลต์ จิ้มเข้าไปขั้วบวกลบ OCV ออกมานะครับ นี่ มี OCV ใช้เลยนะ 66.9 OCV ออกมาแล้ว ทีนี้เราจะมาลองเชื่อมดูนะครับ ใส่เข้าไปเลย มาดูการเชื่อมเขา นี่ไฟเขาจะออกแค่นี้นะครับผม อาการแบบนี้นะครับผมได้เปลี่ยนบอร์ด บอร์ดตั้งนี้บอร์ดควบคุมในบอร์ด control เนี่ยไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับแต่ตอนนี้ผมสงสัยนะครับก็คือหม้อแปลง main ตัวนี้ นะครับผมจะลองถอดจากบอร์ดเก่าอื่นนะฮะมาใส่ test ดูมันจะหายหรือเปล่าถ้าหายก็คือ สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยนะถ้าไม่หายก็ไปจุดใหม่โอเคนะครับผมจัดไป นะครับเวลดีนะครับต่อนะครับผม เวลดี300นะครับตัวเดิมนะครับ เปลี่ยนหม้อแปลง output ก็ไม่หายนะครับ อาการก็คือเปิดปุ๊บไฟเขียวติดไฟเหลืองก็ติดนะครับผม แต่สัญญาณพันออกมานะมีสัญญาณพัน แต่ว่าไฟเหลืองไม่หายไป ปกติถ้ามีสัญญาณพันออกมาไฟโชว์เหลืองนี้ จะหายไป อันนี้คือไม่หายแล้วก็เชื่อมปรับแรงไม่ได้เลย นะครับผม ผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออปโต้นี่ฮะ เอานี่ตัวเดิมนี่ตัวใหม่ที่ผมสั่งมาแล้วนะนี่ ตัวนี้นะครับ ออปโต้ นั่นเป็นออปโต้ทรานซิสเตอร์นะ หรือเปล่าต้องไปดู Data Sheet เบอร์เนี่ย P627 นะครับ P627 นะครับผม ยังไม่โฟกัสเลย เนี่ยออปโต้เบอร์นี้นะครับ P627 นะครับผม มาเปลี่ยนแทนตัวเดิมนะครับผมว่ามันเปิดแล้วไฟเหลืองจะหายแล้วก็เชื่อมได้หรือเปล่านะครับไปเลย นี่ครับตัวใหม่ครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค มาลองเอาไฟเข้าแล้วก็มา test กันเลยนะครับ ก็มาถึงการตอน test แล้วนะครับผม มาดูนะครับว่าเปลี่ยน opto ตัวนี้ไปขาวๆนี่ไปเนี่ยมันจะหายไฟแดงไอไฟสีส้มตรงนี้จะโชว์หายไปหรือเปล่านะครับผมไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้หายแล้วครับผม ไฟสีส้มหายนะเอามา test ลงชิ้นงานกันเลย โอ้ โอ้จบเลยครับผม จบเลยนะครับผม สรุปก็คือนะครับ opto นะฮะ opto ตัว ขาวๆเล็กๆ เนี่ยครับตัวนี้ P627 นะฮะตัวขาวๆนี่ นี่เปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ไฟสีส้ม ตรงนี้ก็หายไปเลยนะครับ หน้าจอเนี่ย ตัวข้างล่างนี่หายไปนะสรุปก็คือ opto เสียนะครับผม โอเคครับ